สวัสดีครับที่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ประกาศว่าเป็น ประเทศไทยได้เข้าสู่ ฤดูฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลว่าฝนจะตกแล้วนะ <laughs> หรือเปล่า แต่ว่าได้ดูข่าวพยากรณ์อากาศก็ ประมาณวันพุธ นะจะมีฝนขวบปกคลุมทั้งประเทศว่างั้นนะฮะก็รออยู่นะ ผมก็ได้ทำการ ปูผ้ายางในส่วนที่ มัน มีปัญหานะปูเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ใช้เวลาทั้งวันทำ คนเดียวค่อยๆทำไปนะครับ และวันนี้ก็เป็นวัน พิเศษอีกวันหนึ่งสำหรับคอการเมืองนะฮะก็เป็นวันที่ พรรค ที่คาดว่าจะได้เป็นรัฐบาล ได้ทำการตกลงร่วมหรือ เอ็ม โอ ยู นะฮะ ได้ทำการตกลงร่วมกันนะครับ ว่าจะไม่หนีไม่หายไม่แยกไม่ย้ายไม่จากกันนะ <laughs> จะรวมหัวจมท้ายกันนะครับในการพัฒนาบริหารประเทศนะฮะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ต้องรอ ดูกกต.ไปก่อนนะฮะจะรับรองผลเมื่อไหร่นะครับสำหรับสส นี่ก็ ใช้ผ้ายาง ต่อกันนะ ดูสิมันจะ <laughs> รั่วไหม นะครับก็กะว่าจะ รอรับน้ำฝนนะ ก็มีส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะที่ยังไม่ ได้ซ่อมแซมนะครับก็จะค่อยๆซ่อมแซมไป เอาตรงนี้ก่อน รอรับฝนก่อนนะครับ เสร็จแล้วมีน้ำแล้วก็ค่อยจะปลูกต้นไม้นะค่อยๆปลูกไปนะครับ เป็นเกษตรกรไม่ใช่มืออาชีพนะ ทำไว้เผื่อ เกษียณอายุนะครับจะได้ดูผลผลิตนะ ว่ามันเป็นเช่นไรนะครับเราจะหา พืชผลกินได้เอามาลงนะครับแล้วก็ ทดลองเลี้ยง ปลาดูนะ ว่าจะได้ผลผลิตไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวดู ต้องกลบดินแถวนี้ เพื่อปิด ผ้ายางเอาไว้ก่อนนะครับโอเค